ปล่อยเต่าเอาบุญครับมื้อนี้ ได้เต่าน้อยมาหลงมาแต่ไสบุเลยปล่อยลงสระ แต่ว่าเขาก็ขึ้นมาหาผมคือเก่า คือจั่งอยากสิบอกอิหยังนั่นล่ะ เห็นบ่ครับ ตะกุยตะกุยขึ้นมาเนี่ยมาหาใกล้ๆนี่แหละ ผมก็เลยหยิบขึ้นมาเด้อบาด รูปหลังรวยลายรวยลาย แม่นหยังเนาะเท้าเนาะมาบอกอิหยังหน่อยเนาะ พลิกหน้าพลิกหลังเบิ่งหัว เบิ่งท้อง เออเบิ่งคอออเซาะอิหยังน่ะน่าฮักน่าฮักครับ เบิ่งเบิ่งขาเขาตะกุยตะกุยแต่ว่ามีหม้องหนึ่งเด้อสิบอก เออ ว่าเต่าตัวนี้ผิดสังเกตตรงใด เป็นเต่าที่ หาเบิ่งได้ยากอยู่เด้ น้อยนักน้อยหนานะครับ สิเห็น นี่แหละ จับขึ้นมาเราก็อยู่จั่งซี้ของเราหั่นล่ะ อ๋อซะเออคือจั่งบอกอิหยังน้อ แยงหาล่ะครับ หลังเต่ามีหยังน้ออยู่เทิงหัวมีหยังน้อ เนี่ย เอาขึ้นมาเทิงโคกก็มาเห็นเด้อครับป่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีสองหางเห็นบ่นั่น เบิ่งชัดๆสองหางครับเต่าสองหาง เกิดมาบ่ได้เคยเห็นนี่แหละครับ แปลกบ่เจ้าว่า ซอยเบิ่งดู อืมมีหม้องใดผิดปกติอีกขาก็ครบอยู่เดะสี่ หัวก็หนึ่งแต่มีสองโอ้ยดัง เออหลังเป็นจั่งใดมีหยังวะ นี่แหละครับ ได้มาแล้วก็ไปปล่อย